สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนน่าจะฝันถึงกันนะคะ แต่ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวเหลือเกินคำว่าอิสรภาพทางการเงินค่ะพอพูดคำนี้ขึ้นมาภาพในหัวของแต่ละคนก็น่าจะต่างกันไปเลยเนาะ
ใช่เลยครับ บางคนอาจจะนึกถึงการไม่ต้องทำงานอีกแล้ว บางคนก็นึกถึงการมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แล้ววันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากอยู่ในมือเลยครับ มันมาจากหลายมุมมาก ทั้งบทความที่วางแผนให้เราแบบเป็นขั้นเป็นตอน เหมือนคู่มือจาก SE Life
อืม
มีบทความที่อธิบายหัวใจสำคัญอย่าง Passive Income จาก Prudential แต่ที่ผมว่าทรงพลังที่สุดนะ คือเรื่องราวชีวิตจริงของดรนิเวศ เหมวชิรวรากร
อ๋อ ท่านที่เป็นนักลงทุนชื่อดัง
ใช่ครับ เรื่องของท่านเหมือนบทพิสูจน์เลย ว่าทฤษฎีพวกนั้นมันทำได้จริง แม้จะเริ่มจากจุดที่ไม่มีอะไรเลยก็ตาม
นั่นแหละค่ะ คือโจทย์ของเราในวันนี้ คือการพยายามจะเชื่อมโยงโลกสองใบนี้เข้าด้วยกัน ระหว่างแผนการที่ดูสวยหรูเป็นขั้นเป็นตอน กับความเป็นจริงที่มันอาจจะไม่ได้เรียบง่ายแบบนั้น เราจะมาดูกันว่าแก่นแท้ของการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินมันอยู่ที่ไหนกันแน่ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยเราอาจจะต้องมาตั้งหลักกันที่คำนิยามก่อนไหมคะ
ดีเลยครับ
ในบทความของ SE Life เขาให้คำจำกัดความไว้น่าสนใจค่ะ เขาบอกว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องรวยล้นฟ้า แต่คือการมีเงินพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป
ผมชอบคำว่า ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะมันจับต้องได้มากกว่าคำว่ารวยเยอะเลย
จริงค่ะ
มันคือสภาวะที่เรามีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตได้ด้วยตัวเอง โดยไม่มีปัจจัยเรื่องเงินมาเป็นข้อจำกัดหลัก อยากจะไปเที่ยว อยากจะลองทำธุรกิจเล็กๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องที่จะทำงานที่อาจจะได้เงินน้อยลง แต่มีความสุขมากขึ้น สิ่งเหล่านี้คือผลลัพธ์ของอิสรภาพที่แท้จริง
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องการมีซุปเปอร์คาร์หรือนาฬิกาแพงๆ แต่เป็นเรื่องของการมีทางเลือกในชีวิต ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงกับแนวคิดเรื่อง passive income ที่พูดถึงกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะยังสับสนว่ามันคืออะไรกันแน่ ใช่การนั่งเฉยๆแล้วเงินลอยมาหรือเปล่า
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิครับ บทความของ Prudential เขาอธิบายไว้เห็นภาพชัดมากเลยนะ เขาแบ่งรายได้เป็น 2 แบบใหญ่ ๆ คือ active income อันนี้ตรงไปตรงมา
ก็คือใช้แรงแลกเงิน
ใช่ครับ เราใช้เวลาใช้แรงงานของเราไปแลกเงินมา หยุดทำเมื่อไหร่เงินก็หยุดทันที แต่อีกแบบคือ passive income ที่มันมาจากสินทรัพย์ที่เราสร้างหรือซื้อไว้ ให้มันทำงานหาเงินแทนเรา
อ๋อ พอจะนึกภาพออกค่ะ อย่างเช่น เรามีบ้านให้เช่า เราก็ได้ค่าเช่าทุกเดือน หรือเรามีหุ้นดีๆในพอร์ต เราก็ได้เงินปันผลแบบนี้ใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ นั่นแหละคือตัวอย่างคลาสสิกของ passive income แล้วหัวใจของอิสรภาพทางการเงินก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
คือการสร้างกระแสเงินสดจากสินทรัพย์เหล่านี้ ให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่มันมากกว่ารายจ่ายประจำทั้งหมดของเรา
อืม
เมื่อไหร่ที่สมการนี้เป็นจริงนะ ถึงตอนนั้นเราจะยังทำงานประจำอยู่หรือไม่ก็ได้ แต่นั่นคือจุดที่เรามีอิสรภาพแล้วจริง ๆ
ซึ่งพูดง่ายแต่ทำยากเลยนะคะ การจะสร้าง passive income ให้มากกว่ารายจ่ายเนี่ย แล้วในบทความของ SE Life เขามีแผนที่ให้เราเดินตามบ้างไหมคะ ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน
มีครับ แล้วก็เป็นแผนที่ที่ดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากเลย เขาแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนชัดเจนเลยนะ เริ่มจากข้อแรกสุดเลย คือการประเมินรายรับรายจ่าย
ฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานสุดๆ เลยนะคะ เหมือนบทเรียนการเงินบทแรกที่ทุกคนเคยได้ยิน แต่หลายคนก็มองข้ามไป มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สำคัญขนาดที่ว่าเป็นรากฐานของทุกอย่างเลยครับ ถ้าเราไม่รู้ว่ากระเป๋าเงินของเรารั่วตรงไหน เราก็ไม่มีทางอุดมันได้
จริงด้วยค่ะ
บทความแนะนำไว้ดีมากว่าเราควรพยายามควบคุมรายจ่ายทั้งหมดไม่ให้เกิน 50%ของรายได้ ซึ่งฟังดูโหดมากนะ
50%เลยเหรอคะ
ครับ แต่นั่นคือวิธีคิดที่จะทำให้เรามีเงินเหลือ ซึ่งเงินเหลือตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่ดรนิเวศเรียกว่าเงินต้น หรือเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า
น่าสนใจค่ะ พอพูดถึงดรนิเวศก็เริ่มเห็นภาพเชื่อมโยงแล้ว ทีนี้พอเรามีเงินเหลือแล้ว ขั้นตอนที่ 2 และ 3 ในแผนที่นี้คือ การจัดการหนี้สินและการมีเงินออมสำรองฉุกเฉิน
ใช่ครับสำหรับ 3-6 เดือน
สองข้อนี้เหมือนเป็นการสร้างแนวป้องกันให้ตัวเองก่อนเลย
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตทางการเงินของเรา ลองนึกภาพตามนะครับหนี้สินโดยเฉพาะหนี้บริโภคที่มีดอกเบี้ยสูงๆเนี่ย มันเหมือนสมอเรือที่คอยดึงเราไว้ไม่ให้เราแล่นไปข้างหน้า
อืม
อิสรภาพทางการเงินกับหนี้สินมันอยู่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลย การจัดการหนี้ก็คือการตัดโซ่ตรวนนี้ทิ้งไป
ดิฉันว่าหลายคนน่าจะสะดุดตั้งแต่ด่านแรกๆเลย โดยเฉพาะเรื่องการจัดการหนี้สิน บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามีเงินเหลือควรเอาไปลงทุนก่อนดีไหมเพื่อให้มันงอกเงย แทนที่จะเอาไปโปะหนี้ที่ดอกเบี้ยไม่สูงมาก
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในบทความจะเน้นไปที่การกำจัดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อนเป็นอันดับแรกเลย
อ๋อ
เพราะผลตอบแทนจากการไม่เป็นหนี้มันแน่นอน 100%ในขณะที่ผลตอบแทนจากการลงทุน มันมีความผันผวน
เข้าใจได้ค่ะ
ส่วนเงินสำรองฉุกเฉินนี่ก็คือเกราะป้องกันเลยครับ มันคือเงินที่กันไว้เพื่อไม่ให้แผนทั้งหมดของเราพังลง เมื่อเจอเรื่องไม่คาดฝัน เช่น ตกงานหรือเจ็บป่วยกระทันหัน เราจะได้ไม่ต้องไปสร้างหนี้ใหม่ หรือที่เลวร้ายที่สุดคือต้องขายสินทรัพย์ลงทุนออกมาในจังหวะที่ตลาดไม่ดี
พอฐานเราแน่นมีเกราะป้องกันแล้ว ก็ถึงเวลาเดินเกมรุกสินะคะ
ใช่เลย
ในขั้นตอนที่ 4 คือการวางแผนซื้อประกัน และขั้นตอนที่ 5 ที่ทุกคนรอคอย การลงทุนต่อยอด
ใช่เลยครับ ประกันก็เหมือนการอัปเกรดเกราะของเราให้แข็งแกร่งขึ้นอีกขั้น เพื่อปกป้องความมั่งคั่งที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมา ส่วนการลงทุนนี่แหละครับ คือเครื่องยนต์ที่จะสร้าง passive income ที่เราคุยกันตอนแรก
บทความของ Prudential ก็ยกตัวอย่างไว้หลายอย่างนะ ทั้งหุ้น ตราสารหนี้ กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งแต่ละอย่างก็มีลักษณะและความเสี่ยงต่างกันไป แต่เป้าหมายเดียวกันคือให้เงินของเราทำงานและเติบโต
แผน 5 ขั้นตอนนี้มันเหมือนสูตรสำเร็จที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ฟังดูทำตามได้ไม่ยาก แต่พอได้อ่านเรื่องของดรนิเวศ ดิฉันกลับรู้สึกว่าชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ครับ
ท่านไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เหมือนเริ่มจากติดลบด้วยซ้ำ จุดนี้มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย
โอ้โห ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากครับ ประสบการณ์วัยเด็กที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนขั้นรุนแรง มันหล่อหลอมวิธีคิดของท่านไปตลอดชีวิตเลย เป้าหมายแรกสุดของท่านตอนนั้นไม่ใช่ความร่ำรวยเลยนะคะ แต่คือความมั่นคง
ความมั่นคงหรือคะ สิ่งนี้มันเลยผลักดันให้ท่านกลายเป็นนักออมโดยธรรมชาติ คือการประหยัดและการเก็บออมมันฝังอยู่ใน DNA ไปแล้ว
อืม
ซึ่งสำหรับพวกเราที่อาจจะไม่ได้ผ่านความลำบากแบบนั้นมา วินัยตรงเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง
ซึ่งมันนำเราไปสู่สิ่งที่ท่านสรุปเป็นหัวใจความสำเร็จที่เรียกว่าแก้ว3ประการ
ใช่ครับ
ตอนแรกที่ดิฉันได้ยินชื่อนี้ นึกว่าจะต้องเป็นเคล็ดลับการลงทุนที่ซับซ้อนอะไรสักอย่าง แต่พอได้อ่านจริง ๆ แก้วประการแรกที่ท่านบอกว่าสำคัญที่สุดกลับเป็นเรื่องที่เรียบง่ายอย่างเงินต้น
ใช่ครับ แล้วนี่คือสิ่งที่มันวนกลับไปหาแผน 5 ขั้นตอนที่เราคุยกันเป๊ะๆเลย
จริงด้วยค่ะ
ดรนิเวศย้ำเสมอว่า ถ้าไม่มีแก้วใบแรก คือไม่มีเงินต้น อีก 2 ใบที่เหลือก็ไม่มีความหมายอะไรเลย และวิธีที่ท่านสร้างเงินต้นขึ้นมา ก็ชัดเจนมาก คือเลือกอาชีพที่สร้างรายได้สูงทำงานในที่ที่ค่าครองชีพต่ำและใช้ชีวิตอย่างประหยัดสุด
เรียกว่ากดค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปหมด
ๆ ใช่เลยครับ นี่คือส่วนของการทำงานหนักและเก็บออมที่หลายคนในยุคนี้อยากจะข้ามไป แต่ความจริงคือมันเป็นบันไดขั้นที่ข้ามไม่ได้เลย
พอมีเงินต้นซึ่งเป็นแก้วใบแรกแล้ว ใบที่2คือ ผลตอบแทนที่สูง ซึ่งท่านก็ชี้ไปที่การลงทุนในหุ้นเป็นหลัก
ครับ
และแก้วใบที่3ที่ทรงพลังมาก คือระยะเวลาหรือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเอง
อือหือ
ท่านเล่าแบบติดตลกว่าการที่ท่านเริ่มลงทุนจริงจังตอนอายุ 40 เนี่ยถือว่าเสียเปรียบคนรุ่นใหม่มาก ใครที่เริ่มตอนอายุ 22 23 นี่เหมือนมีแต้มต่อเรื่องเวลามหาศาล
พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงมาจากยอดเขาจริง ๆ ครับ ยิ่งมีเนินให้กลิ้งยาวเท่าไหร่ หรือก็คือมีเวลามากเท่าไหร่ ก้อนหิมะตอนปลายทางก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นแบบทวีคูณ การเริ่มต้นเร็วแม้จะด้วยเงินไม่มาก มันจึงทรงพลังกว่าการเริ่มต้นช้าแต่มีเงินก้อนใหญ่เสมอ นี่คือข้อคิดที่ทรงพลังมาก
<sighs> พอได้ยินแบบนี้แล้วก็รู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาเลยนะคะ
ครับผม ก็เหมือนกัน
มันเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละ แต่พอได้ยินจากประสบการณ์ตรงของคนอย่างดรนิเวศ มันรู้สึกจี๊ดขึ้นมาในใจเลย
จริงครับ มันเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมาก
คุณรู้ไหมคะ พอได้ลองเอาทุกอย่างมาวางเรียงกัน ทั้งแผน 5 ขั้นตอน ทั้งแก้ว 3 ประการ มันเหมือนเป็นเครื่องมือในกล่องเครื่องมือนะคะ แต่พออ่านลึกลงไปในเรื่องราวของท่าน ดิฉันกลับรู้สึกว่า หัวใจจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ทำอะไร แต่เป็นเลือกอะไร
อืม
ท่านใช้คำว่าตัวเองเป็นนักเลือก ซึ่งคำนี้มันเปลี่ยนมุมมองทั้งหมดเลย
นี่แหละครับ คือกุญแจที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันไม่ใช่แค่การเลือกหุ้นรายตัว แต่มันคือการเลือกอย่างมีสติในทุกมิติของชีวิตจริง ๆ ท่านเลือกอาชีพเพราะมองเห็นศักยภาพในการสร้างรายได้สูง ท่านเลือกที่จะไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อรถยนต์ เพราะท่านคำนวณแล้วว่ามันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินสูงสุดของท่าน
ค่ะ
และท่านก็เลือกกลยุทธ์การลงทุนแบบเน้นคุณค่า จากการศึกษาอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่การวิ่งตามกระแสข่าวรายวัน
ท่านต้องเลือกในทางที่ถูกต้องโดยไม่รู้ตัว
อ๋อครับ
แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีทางเลือกเยอะแยะไปหมด ถ้าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และขาดวิธีคิดแบบนักเลือก มันง่ายมากเลยที่จะเผลอเดินตามบทบาทที่สังคมคาดหวัง เช่น เรียนจบต้องรีบหางานทำ ต้องมีรถ ต้องซื้อบ้าน แล้วสุดท้ายก็วนอยู่ในลูปของการเป็นหนี้ไม่มีเงินต้นเหลือให้ลงทุน
ประเด็นนี้มันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับว่า เป้าหมายจริง ๆ ของเราคือการทำตามนิยามความสำเร็จของสังคม หรือคือการบรรลุอิสรภาพทางการเงินที่เราตั้งไว้กันแน่
อืม
เพราะเส้นทางของสองอย่างนี้มันอาจจะสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวของดรนิเวศสอนเราว่า บางครั้งเราต้องกล้าที่จะเลือกทางที่แตกต่าง และอาจจะดูไม่เหมือนใคร เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า
5 ขั้นตอนและแก้ว 3 ประการ แต่ที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นวิธีคิดหรือปรัชญาเบื้องหลัง นั่นก็คือการเป็นนักเลือกที่มีกลยุทธ์ของตัวเอง
ใช่ครับ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างการวางแผนเชิงรับ คือการจัดการหนี้ การมีเงินสำรอง การป้องกันความเสี่ยง
อืม
กับการสร้างความมั่งคั่งเชิงรุก คือการออมอย่างมีวินัย และการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะยาว มันต้องทำควบคู่กันไป ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย
แต่มีประเด็นหนึ่งที่ดรนิเวศท่านทิ้งท้ายไว้ ซึ่งดิฉันว่ามันน่าขบคิดมากสำหรับยุคนี้ ท่านบอกว่าในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลและทางเลือกมากมาย ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่การเลือกเส้นทางที่ผิด
ครับ
แต่คือการไม่เลือกอะไรเลย แล้วก็ปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปตามความคาดหวังของสังคม หรือตามกระแสไปเรื่อยๆ
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดต่อครับว่า นอกเหนือจากเรื่องการเงินแล้วเนี่ยมีการตัดสินใจครั้งสำคัญอะไรในชีวิตอีกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพไลฟ์สไตล์หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ที่เราต้องเลือกอย่างมีสติ เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการจริง ๆ แทนที่จะเป็นชีวิตที่สังคมคาดหวังให้เราเป็น ซึ่งเป็นคำถามที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเลือกลงทุนในสินทรัพย์ตัวไหนเยอะเลยครับ